ชาดกชาติที่101จุลกาลิงคชาดกยอดคนนันทเสน ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุนเดวิด ตุถีนนท์เป็นผู้ร้องผู้ลำ ทำนิทานเรื่องนี้สอนไว้ว่าความอดทนอดกั้น นำไปสู่ความสำเร็จทุกประการ พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่า คนเราทนต่อถ้อยคำของคนอื่นที่เหนือกว่าได้ เพราะกลัวทนต่อถ้อยคำของคนที่เท่าเทียบกันได้ แต่ว่าผู้ใดทนต่อถ้อยคำของคนที่ด้อยกว่าได้ความอดทนนั่นท่านกล่าวว่าเป็นสูงสุด จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย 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 เมืองเอ๋ย เมืองเอ๋ยเมืองนครกวงอยู่อินเดียแต่เข้าก่อน เป็นมหานครหรือประเทศน้อยใหญ่กวงแต่ปางกี แม่นเกาหลังน้อคนฟัง โอ้ ยนา ว้าวน้อมาจะขอกล่าวเรื่องพญาใหญ่เมืองกาลิงคลาดนี่แล้ว มีราชากนังปองเป็นเจ้า เมืองใดๆกะจาเว้านครเฮาลือซาพันตาปุราเจ้านครเก่าเก่าเมือง ต่อมาศึกตั้งเบื้องสิมาญาติสิงลบแม่เอ้ยพญาวรกายแข็งเครือแห้งพลังสร้าง ศึกทั้งเหนือเสือทั้งข้างมาทั้งใดกะบอว่าพระราชา บ่ย่อนยานหันกาคู่สู่แนว มีธิดานอกแก้ว นอกแก้วทั้งสี่นั้นสาวสวยนี่แล้ว ขันไผมาเลี้ยวหลบดอกหยาดสิงเงาใด ไผมาตีเมืองนี้มีไสสิได้ดังราชสวังกสิได้ธิดาพร้อมสีพนาง มีฤาษีอยู่ข้างนั้นเป็นที่เราปรึกษานี่แล้วมีทั้งองค์พระอินทา เวระวังคอยจอง มาที่เมืองมาสิงนองมาปกครองเป็นเจ้าแผ่นบอกค้อนแค้นทอคอยพญาคอยผู้ซาลือ ไผกะซาอื้ออื้อ อื้ออื้อเมืองทำใหญ่สิมาลบ สาวเมืองหาทางหลบหลีกกระบวนนั้นไว้บน มีทั้งหมอคนคุณผู้ทำนายไว้ว่าการเวลา สู่ได้มีแท้สู่ประการ อาสกานอทาน นอทานสิแพ้ฝ่ายการหลบแม่เอ้ยเสียงวิจารณ์การกบดอกเกินเมืองคนเบา มีทั้งองค์พระอินทร์เจ้าถึงสวรรค์กมาลำศึกนี่ใหญ่หลากลำแต่ปางกี่ดอกเก่านาน ลำไม้พวกท่านพอหูปองของศึกเด้อพอเด้อยอดคนนั้นถ้าเสียนเฮาสื่อนิทานคือเรื่อง มีแต่จ่าถึงเบื้องสงคราม เจียงอ้อยคอยเมืองกาลิงคลาดคอยก็เลยเพดอกไฟเขา เรื่องนี้มีตั้งแต่เบาขาลบตบเสือกความขนองความคึกเขิมขั้นเติมหาย ทำนิทานสอนไว้คนเฮาให้ว่าความอดทนนั้นแม่ป้าอดกันนั้นสู้แนว เฮ็ดอีหยังกะสิแล้วกะสิแล้วประสบสู่สำเร็จแม่เอ้ย เฮ็ดอีหยังสิเป็นเม็ดหน่วยมันขันจรคือบาลีสอนไว้พระคาถาไว้ว่า พยาหิเสสัสสาวโจกเมธาสาลมาปะเหตุปนาสารัสโยจิระ หินัสสวโจคเมธาเอตังคันติอุตมะมาคุสันโต พันว่าคนเฮานี้ เพิ่นว่าคนเฮาทนปากเว้าทนต่อแรงกดแม่เอ้ยทนต่อความแรงประสดสู่แนวสิดีใด สงครามใดก็ตามแท้ในโลกาฟ้าตำตำการกระทำนอทอนั้น ระวังแล้ว สิคอยดีบุญเฮามี โอ้โอ้ โอ้ นาม
พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่า คนเราทนต่อถ้อยคำของคนอื่นที่เหนือกว่าได้ เพราะกลัวทนต่อถ้อยคำของคนที่เท่าเทียบกันได้ แต่ว่าผู้ใดทนต่อถ้อยคำของคนที่ด้อยกว่าได้ความอดทนนั่นท่านกล่าวว่าเป็นสูงสุด